หก
สี่คูณหกเนาะสี่คูณหกนี่
กำลังดีเด้
นี่ ตรงๆเนาะอ่า หกเมตรอยู่นี้เนาะ หกเมตร ขีดไว้อยู่เนาะขีดไว้อยู่ของเจ้าน่ะ <laughs> เห็นป่ะ จากนี้ไปหาเนาะหกเมตรเนาะ อ่าสี่เมตรเนาะ อ่าสี่เมตร สี่เมตรนี้ อ่า ทีนี้ นี่เนาะตัวนี้เลยนี่ สี่เมตร
กำลังดี
อ่าวันนี้ ผ่าอยู่ผ่าหันเนาะ ตัวนี้มันหกเมตรได้ป่ะนี่เนาะ <laughs> สี่เมตรคือเข้าได้ดิ หกเมตรนี่อยู่นี่นี่ อยู่นี่เลยนี่ อยู่นี่นี่
จะได้อยู่เนาะ
แต่ว่าหน้าบ้านนี่มันยังเดืออยู่วันนี้ อยู่นี่เนาะ
หน้าบ้านนี่แหละมันหอมเนาะ
น้องน้องมามาวัดนี่ว่ะ แต่มันก็ยังแต่มันก็ยังหอมอยู่เนาะ หอมบ่ตัว แต่มันก็สิมันก็สิจ่อเขานี้เนี่ยสายไฟเนาะ จังเม็ดวะ
หกเมตร
หกเมตรคือกันได้นี่จะหกเมตรถูก
เหลือหน้าบ้านหกเมตร
เรือบ้านหกเมตร หรือว่าเฮาสิ จังไดหั่นนะ หรือว่าหรือว่าเฮาจะได้หน้าบ้านกว้างกว่านี้บ่
แม่นอยู่ได้กว้าง
เพราะว่าที่เฮามันก็กว้างเนาะ
แม่นแหละข้างหลัง
ว่าถ้าว่าถ้าว่าให้มีน้ำบ้านก็มันกว้างไปทางนั้นนะ สวัสดีบ่แซ่
โดยสบายดีเด้อเนาะ ทางน้องสายฝนพี่น้องเอ้ยเนาะ อ้าโตพี่น้องเอ้ย ยังชุดเก่าอยู่นี่เนาะน้อง
โดย
<laughs> ห่วย มือใหม่ได้นี่น้อง โอ้ย
มือใหม่ก็ยังเก่า
มือใหม่ยังชุดเก่าคือเก่าเนาะ <laughs> เออ เออเพราะว่ามื้ออากาศมันหนาวเนาะน้องเนาะ
โดย
เออกุดแต่เช้ามื้อนี้เนาะ เอ่อเปิดภาพมาก็ อยู่ ที่พักที่เช่าบ้านเรือนชานของทาง น้องสายฝนเพิ่นคือเก่าพี่น้องเอ้ยเนาะ ทางได้จักลักเลยน้อง อืม ตามแบบเก่านี่เลยนี่เนาะแบบบ่ได้ม้างเนาะ เออเอาขุดเสริมใส่เลยพี่น้องเอ้ย ขุดเสริมใส่แล้วก็ เอาตะนางนี่แปะใส่แล้วก็ตอกด้วยตะปูยึดไว้เลยบัดนี้ โอ้จักแน่นส่ำใดดินน่ะเนาะจนบ่กลืนฮอดน้ำพี่น้องเอ้ย
น้ำจึงมีจักโลก
น้ำจนบ่ลง
เจ้าแพง
<laughs> มันแห้งจักแห้งส่ำใดเนาะ เออมันแน่นมันแน่นน้ำจนบ่อยากลง เออ มาไว้จักคราวหนึ่งก่อนหน่อยให้มัน
โดย
เออให้น้ำมันบกแล้วก็เฮาก็จั่งขุดต่ออีก โอ้ละหัวมาแล้วเนาะละหัวเนาะ
โดย
เออมีแต่ไม้แก่นๆน่ะนี่เนาะ โอ้พี่น้องเอ้ยมีแต่ไม้แก่นๆเนาะไม้จิก โอ้
ไม่แดง
มีแต่ ไม้แดงบ่นี่น่ะ
โดย
แดงดอนเนาะ โอ้ก็คักแล้วจ้ะนี่ สวัสดีบ่ตุ
อันนี้
โดย เอ่อ มีแมสบ่บ่ตุ
มีอยู่
มีบ่
โดย
เออเอาสมมุติมาพี่อยู่ห่ะเดี๋ยวสิลองอัน วัดจากจากเฮือนบ่ตู้ไปหานี่อะนะ ว่ามันสิจักเม็ดนี่เนาะ สบายดีทางว่าบุญเพยพี่น้องเอ้ยเนาะ
เพราะว่านี่ให้ให้ แบบนี้เลยรถ
เอ่อ
เนี่ยเลยพอหาพูดเลย พอหาเลย
เพราะมัน เบิ่เดี๋ยวเดี๋ยวสิวัดเบิ่งก่อนบ่ตู้
โดย
ให้สร้างสร้างได้จ้ะ
ช่างพูดว่ากำลังสิมา
สร้างสร้างอยู่ไส
อยู่ให้พูดกำลังสิจักมา
สร้าง สร้างไดสรุปแล้วเอาสร้างไดนี่
เออช่างเฮือนนั่นได้ห้องน้ำได้
เอ่อมีมีสร้างอีหลีอยู่บ่สร้าง
แต่ แต่น้องว่าและให้มันทางบ่แซนแหละหาว่าลูกสาว
อืม
โดย เพราะว่าแบบว่าเขาเฮ็ดกับมันบ่แน่บ่นอนนะ
ช่างแท้ก็มันบ่แม่นแท้นี่ก็บ่เป็นผู้ใดในเขานี่ก็
ให้ให้บ่แซนคุณค่าให้ว่าเอาที่คนว่าบริสุทธิ์แล้วนะมา
อ่าผู้นึงอะไรเป็น หมู่คู่เขาเราก็เคยเฮ็ด
เอ่อ
เฮ็ดแล้วแล้วแล้ว
แต่ว่าบ่ได้บ่บ่ได้ว่าเขาเฮ็ดประจำแท้หาแต่ว่าเขาเฮ็ดจากเท่าไรลังแล้วเฮ็ดนะ
แล้ว มันเป็นบางมือก็มาบางมือบ่ได้มานะสร้าง
อื ม
แต่ว่าคันว่ามาคันว่าเพิ่นมีเวียกแล้วสิหาผู้ใหม่
เอา
เพราะว่าเด้เออ
เออคำว่าเพิ่น เออคำว่าผู้ใด
โดยคันว่ายากแล้วบ่มาก็ยากสิหาผู้ใหม่
เอ่อ
เฉพาะ
โทรถามเบิ่งอะนะ
เออโทรโทร
บ่บ่จำมาได้ก็ได้เนาะนี่ เออประมาณบ่สิสิลองวัดเบิ่งก่อน
เออจำนั้นแล้วเดี๋ยวจำนั้นเลยแปะพูดพูดพูด
สิลองวัดเบิ่งก่อนน่ะนะบ่มันสิไล่บ่แหละมันสิบ่จ้อโพดบ่
ประมาณนี้เนาะ
เออ
เอออันนั้นแหละ
เบิ่งก่อนห้าเมตร เฮาเบิ่งตัวใดวะหกเมตรนี่บ่ตัวนี้แน่เนาะ หกเมตร เออ
นู่นนี่
มันมันยังจ้ออยู่นี่
ผู้ดัง
หน้าหน้าบ้านมันเดือหน้าบ้านมันเดือประมาณ
เออเชื่อเชื่อ
สี่เมตรเนาะ อืม
ได้จังไหม
เฮ้ยเอาว่ามันกว้างๆไว้ก็ได้เนาะ
นี่เอามุงกว่านี่เฮือนพอมาพี่พี่เฮือนพอ
บ่เฮือนพ่อตู้อยู่ไสก็จะอยู่แต่ว่า
นี่เฮ็ดเฮ็ดแปะกับที่นี่เลยเฮ็ดเฮ็ดไทยเฮ็ดไทยเลยทีนี้
แต่ว่า มันมันมันจะจ้อกับหน้าบ้านอยู่อะนะพ่อตู้มันจะจ้อกับ ย้ำมาอีกเนาะย้ำมาอีก เอาว่าเทียบเบิ่งอะนะ สี่เมตร สี่เมตรสี่เมตร ใช่ว่าสี่เมตร นี่สี่เมตรนี่ อ๋อ นี่เนาะสี่เมตรอยู่นี้ แต่ว่ามันก็ยังเดืออยู่ที่นี่ เดือจังเมตรนี่วัดบางอยู่เนาะ
โอ้ยังเหลือ
โอ้ยมาน้อยนี่ ว่า
ตอนเช้านี่เขาหาปูนี่เราหาปูพุ่นเราหาปู ว่าเช้านี่เพิ่นหาปูพุ่น
โอ้เดือเดือสี่เมตรห้าสิบเนาะ
พุ่นนอกพุ่นเราหาปู
เออ เฮ้ยเดี๋ยวแทกแทกเบิ่งอะนะว่าพร สบายดีเด้อ ทางว่าพร <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเฮาแทกเทียบเทียบเบิ่งก่อนน่ะนะสมมุติว่า อ่าจากนี้เนาะนี่ เดี๋ยวหกเมตรนี่ แล้วก็หกเมตร หกเมตรอยู่นี้เนาะ สมมุติว่าเฮือนเฮาน่ะ สี่คูณ
หก
สี่คูณหกเนาะสี่คูณหกนี่
กำลังดีได้อยู่
นี่ ตรงๆเนาะอ่า หกเมตรอยู่นี้เนาะ หกเมตรขีดไว้อยู่เนาะขีดไว้อยู่ของเจ้าน่ะ <laughs> เห็นป่ะ จากนี้ไปหาเนาะหกเมตรเนาะ อ่าบัดนี้ เฮาสมมุติว่าเฮาสิมาแทงเอานี่ก่อนทีละ โอ้ยมันก็บ่มีอัน บ่มีหยัง
แทกแทกดินมันน่ะหลุดออก
อ๋อ
น้องน้องก็บ่พอและดึง
บ่ <laughs> กะรับเนาะเอ้ยกะรับมันบ่ บ่มีกะรับ เดี๋ยวมาเดี๋ยวมาแทกหม้องนี้ก่อนบัดนี้ อ่า เฮาแบบว่า เทียบเบิ่งซี่อะนะ อ่าสี่เมตรเนาะ อ่าสี่เมตร สี่เมตรนี้ อ่าทีนี้ นี่เนาะตัวนี้เลยนี่ สี่เมตร
กำลังดี
อ่าบัดนี้ ผาอยู่ผาหันเนาะ ตัวนี้มันหกเมตรได้บัดนี้เนาะ <laughs> สี่เมตรคือเข้าได้ดิ หกเมตรนี่อยู่นี่นี่ อยู่นี่เลยนี่ อยู่นี่นี่
จะได้เยอะเนาะ
แต่ว่าหน้าบ้านนี่มันยังเดืออยู่วันนี้
หน้า
อยู่นี่เนาะ
หน้าบ้านนี่แหละมันหอมเนาะ
น้องน้องมามาวัดนี่ว่ะ แต่มันก็ยังแต่มันก็ยังหอมอยู่เนาะ หอมบ่ตัว แต่มันก็สิมันก็สิจ่อเขานี้เนี่ยสายไฟเนาะ จังเม็ดวะ
ว่าหา
หกเมตร
หกเมตรคือกันได้นี่เดี๋ยวหกเมตรพู
เรือหน้าบ้านหกเมตร
เรือหน้าบ้านหกเมตร หรือว่าเฮาสิ จังไดหั้นนะ แต่ว่าแต่ว่าเฮาจะได้หน้าบ้านกว้างกว่านี้บ่
แม่นอยู่ได้กว้าง
หน้าบ้านน่ะมันจง
เพราะว่าที่เฮามันก็กว้างเนาะ
แม่นแหละข้างหลังมันก็
ว่าถ้าว่าถ้าว่าให้นี่น้ำบ้านก็มันกว้างไปทางนั้นนะ
ข้างหลังมันกว้างเด้
มันก็ทางนั้นมันก็ยังเหลืออีก
หรือว่าปัญหา
บ้านมันกว้างเด้เนาะ
ย่อเรือนนี่เนาะ
ให้เฮือนหลังเก่านี่บังไว้เลยเฮ็ดเฮ็ดไว้อยู่พุ่น
แต่แต่ความจริงแล้วน่ะ ถ้าว่าเฮาเนาะ อันนี้น่ะมันมันมันแล้วแต่เฮาอันนี้น่ะว่าถ้าว่าเฮาเฮ็ดอยู่นี่ได้ก็ ก็ได้อ่าถือว่าเขาว่าเออบ่คักได้อยากย้ายไปพุ่นก็ก็ย้ายไปอีก อันนี้อันนี้วัดเบิ่งอะนะว่า วัดเบิ่งอะแต่ว่าถ้าว่าเฮาวัดเบิ่งนี่หน้าบ้านมันก็ยังเหลืออยู่หกเมตรน่ะนะ อ่าหกเมตรก็คือว่าแล้วบัดเฮาบัดคอนสังกะสงกะสีมันออกมาอีกอะ
แม่น
มันก็สิเหลือจ้อไปอีกเนาะอ่าแต่ว่าเรื่องอ่ามีการมีงานนั่นนี่บ่นี่เฮา มันก็ อ่าอยากนั่นอยู่ คันมีหน้าบ้านกว้างไว้ก็แฮ่งดีเนาะ อ่า แต่ว่าหม้องหม้องเหมาะสุดอีหลีก็คือหม้องเรือนอยู่ตอนนี้นี่น่ะ
มาตั้งเนาะ
<laughs> หม้องหม้องเหมาะสุดอีหลีก็คือหม้องเรือนตั้งหันพี่น้องเอ้ยเนาะ โอ้มันถึกจังว่าอันอยู่หันเลยบาดนี้นะอันนี้ว่า
ตั้งเรือนก็มันเหมาะได้เด้อจ้ะ
อืมเรือนมันก็เหมาะเลยเด้บัดนี้ จังว่า โอ้ เฮ็ดจั่งใดวะหรือว่าสิ
นี่วัดแทกพิจารณาเบิ่งเนาะ
ถ้าว่าคุยกับแม่น่ะทางแม่เพิ่นว่าก็ เพิ่นว่าเห็นในช่องว่าช่องว่าพรเห็นในช่องเจ้านั่นแหละแล้วว่า แม่เบิ่งคือจังว่าจังจ้ออยู่ว่าซั่นนะ <laughs> ใช่สมมุติเราปลูกเรือนอยู่นี่น่ะนะจากหน้าบ้านน่ะมันก็ยังคือจังว่าเหลือน้อยเดียวซี้นะก็เลยว่ามาวัดเบิ่งว่านี่ว่ามัน
หมายถึงว่า อา
อ่ายังเหลือจักเม็ดกันแน่อะนะ อ่า
คือว่านะ จูดว่าซั่นเนาะ
จะงาม
ตูดบ่เขาว่าตูดเราก็ตูดอะนะเขาว่าตูดก็ตูดให้มันให้มันได้หม้องมักโลดซี้นะเนาะอ่ามันจั่งบ่
ตู้กลัว ให้มันอยู่ให้ ระหว่าง ระหว่างห้องให้มันอยู่หันโดดนะ
อ่า
ระหว่างตัวเฮือนน่ะมันอยู่หันโดด
เดี๋ยวเราจั่งเราจั่งบ่สิหลายภายหลังเนาะ
ระหว่าง แม่น
เราแก้ไขตั้งแต่ตอนนี้เลยอ่าแล้วมันสิสบายใจ สมมุติว่าเราไปตั้งอยู่นี่โอ้สิหลายย่อเรือนไปอีกมันมันจ้อโพดว่าซั่นนะบ่มีน้ำมุงน้ำบ้านแล้วก็
เด้เจ้าของก็น้องไอ้พลแล้วมักไปได้จ้ะ
อ่า เออ น้องสิพลว่าจั่งใดเนาะ
ติดตู้เฮือนบ่อยากได้หม้องไหน
ฮะ ฮะ
หน้าบ้านนี่คือว่ามันงามๆนี่แล้วแหละ
แสดงว่า
<laughs> ตู้จะว่าเฮือนน่ะ
ตูดบ่
ตัวนี้ตูดไป
ตูดไป
อ่าตู้กระตู้แต่เนาะ
ตูดตูด
ตู้กะพุ่นแล้วไก่ตัวหนึง
ไก่ตัวนึง
<laughs> เอาเอาไก่ตัวหนึงน่ะ
นี่ว่าไก่ตัวนึงว่ะ
<laughs> เออ
หาซื้อเอา
เห็นว่าว่าเรื่องตู้ประตูตัวว่าว่าเนี่ย
ขอแห้งเข้าชื่อๆแล้วแต่ว่าเงินมีสำหรับ
เออไล่ดอกหาชาวบ้านมาตู้ให้ เอ่อไก่ตัวหนึงว่าซั่นโว้ยเนาะ
แห้งเข้าชื่อๆให้เข้ามา
เออบ่บ่ต้องเว้าเรื่องไก่ดอกกันคือว่าเฮาสิตู้น่ะว่าเสียว่าแสน สิซื้อความอยู่ความกินมาบ่ยากดอกกันเรื่องเฮาหามาให้เพราะว่าแต่ว่าเฮาบ่ได้เว้าเรื่องจ้างนะพี่น้องเนาะเพราะว่าจ้างมันหลายคนมันก็โหเนาะ
แม่นแล้ว
ให้บ่ไหวแล้วเนาะ <laughs> มีแต่ซื้อแล้วอยู่ได้กินมาฮะอ่าแลกเวียกแหละฮะเฮ็ดให้อยู่ได้กินซุเพิ่นสินะแต่ว่าเฮาบ้านเฮายังหากันได้อยู่พี่น้องเอ้ยเนาะ
แม่น
หากันว่านกัน
อ่า แบบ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 คือแบบแต่ก่อนแต่สมัยก่อนน่ะเพิ่นก็ อ่าคือย่อเฮือนนี่เพิ่นก็หากันได้บ้านเฮาเนาะ
แม่นแล้ว
แต่ยังหากันอยู่แต่คือในเมืองนี่บ่ได้แล้วหากันบ่ได้แล้ว <laughs> มีแต่จ้างอย่างเดียวแล้วเขาเรื่องจ้างมันก็แพง
แต่ว่าทูตก็สิไคอยู่ดอกบ่ได้เผาเสาบ่ได้ฝังดินเนาะ อา
แม่นก็ข้อดีใครแน่แต่ว่าเสานี่เฮาบ่ได้ฝังดิน
บ่ได้ฝังดิน
ตัวนี้ก็บ่ได้ฝัง
อา
ทางนี้ก็คือคือเฮาตั้งไว้ซื่อน่ะตอนนี้น่ะพี่น้องเอ้ยเนาะ เออมันก็
แต่ฝังดินน่ะยากยากอยู่เดะเนาะ
แม่นถ้าเฮาฝังดินน่ะมันมันจะได้ยุก มันจะยุกหลายเด้
อา
เออ เนี่ยมีแต่ให้น้องสายฝนเขาว่า เขาว่าจั่งใดก็สิยับย้ายอยู่หั้นนะ จั่งใดก็สิยับย้ายแหละเฮามีแต่ ไปทำความสะอาด เนาะฝั่งนั้นแหละ เออ
ปรับ
ปรับสถานที่ให้มันเพียง
โดย
แล้วเราจั่งตูดไป แล้วเรื่องตูดนี่เราสิตูดไปฮอดไสเนาะเดี๋ยวเดี๋ยวไปเบิ่งไปน้อง เฮาเฮาไปเบิ่ง
เดี๋ยว
เดี๋ยว บริเวณนั่นก่อนว่าสิเอาไปทำไรสินะ อ่า <coughs> เบิ่งก่อนพี่น้องเอ้ย แต่ว่าเรื่องเรื่องเฮ็ดไร่นี่ไร่เนาะถ้าว่าเรามีพื้นที่ส่ำนี้นี่สุดแต่ส่ำนี้นี่นะ เราก็สามารถเฮ็ดได้เนาะ
แม่นๆ
นี่เราว่ามีเนื้อที่ที่มันกว้างอยู่
เออเราเรามีเนื้อที่ทางหลังเด้
เออมันมีเนื้อที่ที่กว้างอยู่อะนะ ต้นนี้ก็ได้บักออกนี่
ได้ว่า
เออ
เนาะ
ตัดออกเบิดเลยตัวนี้
ตัวนี้ได้ได้ชับหมดแล้วนี่
นี่
แผนยับมาจากน้อยหนึงใครอยู่ของไทยเนาะ
เออ มันแบบมามาทางนี้มันก็เป็นมันก็เป็นนูนๆเนาะ
หมูดุดเด้อเพิ่นว่าน่ะ
เออ <laughs> หมูรุด หมายว่าเอาอะไรหมูรุดนี่คือเป็นคู่คักแท้ว่ะเนาะ
มันเป็นภูเป็นภูเนาะ
เออ
ยามฝนแล้ว
น้ำฝนน่ะมันอ่อนเนาะมันรุดโหโหเข้าหากันซี้อะนะ
เออถึงมาประมาณฮอดประมาณ
เออ
มันโจ้เข้าไปที่บ่
ของไฟหรือของตัวเรือนนี่อยู่ตรง
ฮอดฮอดนี่บ่ฮอดคันเฮาเอามานี่ก็มันต้องเอามาฮอดพี่แล้วบ่มันมันบ่ใกล้กกไม้นี่บ่ มันจึงอยู่ห่มบ่
เพิ่นก็อยู่ครบ
<laughs>
เออมาฮอดนี่นะเครื่องลังเครื่องลัง แต่ว่าพอดีงามเลย
จักนี่บ่
เออเครื่องลัง ตัวเรือนมาอยู่ตรง
อ่าก็คือว่าเฮาย้ายมาฮอดพี่ก็มันก็โอเคอยู่นี่
โอเค
เออแต่เฮาปลูกเรือนอยู่แถวแถวแถวนั้นเนาะ เออ
ตั้งเตียงตั้งหยัง
ประมาณจักคนบ่พร
คิดว่าน่าจะสิบ สิบกว่าคนก็น่าจะมาได้นะ
สิบกว่าคนบ่
สิบห้า สิบหก ประมาณ
มันมันต้องมีวิธีอะเนาะ
แม่น
เราต้องหาวิธีเอามาน่ะพี่น้องเอ้ยแต่ว่ามันต้องได้ซับเด้นี่เนาะ
แม่นบ่
หัวหัวนี่น่ะ
พูดไปเลย
หรือว่าหรือว่าบ่ซับก็ได้บ่มันต้องขุดบ่เจ้าวะ
ซับแล้วซับให้ลงเตียงเนาะ
จะปรับ
เฮาย่อเอาบ่หรือว่าเอารถไถลากเอา
น่าจะยอเอา ลากมันก็จะ
<laughs> หรือว่าขยับมาทีหน่อยบ่ขยับแล้วก็ขยับมาสินะ
อา
เนาะถ้าเฮาแก่มานี่คันว่ามันต้องมันต้องให้มันเท่าเทียมกันเบิดเลยคันว่าเฮาแก่มานี่นะเออสมมุติว่าเฮายับนี่เฮายับมาเทื่อน้อยเทื่อน้อยไปสินะ
แม่น
ย่อแล้วโปงย่อแล้วโปงบ่
เออย่อแล้วโปงแล้วก็มาย่อข้างนี้โปงต่อไปอีกสินะบ่ให้มันแบบว่าบิดหลายสินะ
อ่า
แม่น
ขยับขยับมาแล้วได้อยู่น่าจะได้อยู่คันว่าเอามาจักสิบ สิบสี่ สิบห้าคนเนาะน่าจะได้อยู่พี่น้องเอ้ยอืม
แต่ว่าบ่งบ่งนี้นูนเด้เนาะ
นี่แหละ
นูนกว่านั้น
อ่ามันจะ มาเฮาก็จะได้ปรับนี้นี่ดินนี่มันก็ขุด
เสามันตรงกับนี่นะเสาเสามันมาตรงกันนี่คุยแล้วปั๊บก็บ่ทัน
แต่ว่าเราต้องเอามาก่อนบ่ถ้าเราสิขุดปรับแต่ตอนนี้ว่าอืมดินก็แข็ง
นี่แหละต้องเอามาก่อนแล้วจั่ง จั่งได้ปรับ
แล้วเราขุดขุดใส่กับหน้าหน้าเสาเลยเนาะ
อา แม่น ๆ
เออคันเราสิขุดไปคันเราสิขุดไปโลดมันก็บ่รู้ว่าเสามันสิตั้งอยู่หม้องใดอะนะมีแต่เรากะๆไว้แหละประมาณนี้เราก็จั่งจั่งนั่นเอานี่แหละประมาณนี้แหละพี่น้องเอ้ยก็มื้อนี้ก็บ่มีหยังไดพี่น้องเนาะมามาเบิ่งมาเบิ่งสถานที่มาเคลียร์สถานที่ไว้เฮาสิตอนแรกน่ะว่าซั่นว่าสิบ่ว่าสิบ่ได้ย้ายจังซี้นะ
อ๋อ
ย้ายบ่คือบ่ย้ายว่าซั่นนะเบิ่งอ่ามันมันก็มันก็ถ้าเราปลูกเรือนอยู่หั้นก็คือว่าแหล้วมัน
จ้อเนาะ
อ่ามันอยากจ้ออยู่อ่ามันบ่มีหน้าบ้านนะ
แม่น
แต่สำหรับแบบว่าเราที่เราบ่ได้ที่ตัวนี้ดีน่ะมันก็สามารถเฮ็ดได้คือเก่า
จำเป็นเฮ็ดได้เนาะ
อ่าเราเราก็เฮ็ดได้อันนี้เราแบบมีเนื้อที่ที่มันหลายมันกว้างแล้วอะนะ
ปลูก มาปลูกอยู่เนาะ
เออ โอ้ปลูกเรือนได้ฮอดสามหลังพู้นจักอยู่นี่ <laughs> เออแต่ว่าเรามีเนื้อที่หลายเราก็ให้ให้มันอยู่บริเวณให้มันอยู่อ่าหม้องหม้องที่ว่ามันมันมันโอเคโลดซี้อะนะแต่ว่าเรือนก็กะว่าสิเอาสี่คูณหกพี่น้องเนาะสี่คูณหกนี่ถือว่างามเลยแหละเนาะ
กำลังดี
กำลังดีเลย
บ่ใหญ่
บ่น้อยบ่ใหญ่พอดีแต่ว่าเก้าเสาพี่น้องเนาะอ่าเก้าเสาแต่ว่ามันจะบ่มีเสากลางอ่ามาจะพ้นมาพี่ <laughs> เออมันจะเป็นอ่ามันจะเก้าเสาพี่น้องเอ้ยเก้าเสาและมันจะมีอยู่สองห้อง
โดย
เฮ็ดสองห้องแล้วก็จะจะมีเทิบทางหน้าหน่อยหนึ่งซี้นะ
โดย
อ่าแต่ว่าสี่คูณหกเนี่ยก็ถือว่าพอดีงามเนาะเฮ็ดเฮ็ดห้อง
โดยโดย
อ่าห้องเฮ็ดสองห้องซะอ่าประตูห้องหนึ่งเจ้าห้องหนึ่ง
โดย
เออแต่ว่าก็มื้อนี้ก็ยังบ่ทันได้เฮ็ดหยังเด้อน้องเด้อ
โดย
มีแต่ว่ามาเบิ่งสถานที่ไว้แล้วก็อ่าเสาเสาน่ะบ่แซนสั่งไว้แล้ว
โดย
เพิ่นเพิ่นกำลังอั่นสิถอกให้อ่าเพิ่นถอกแล้วแล้วเพิ่นสิมาส่ง
โดยโดย โดย
หั้นนะ
เสาความยาวจักเมตร
อ่าสี่เมตร
อ๋อ
สี่เมตรแต่บัดนี้
ฟัง
อ่าเก้าเสาแต่ว่าหน้าสิบสองนะบ่พรบ่ได้บ่ได้เอาหน้าสิบห้าเพราะว่าเรือนเรามันบ่ได้นั่นเด้
ก็โอเค มันสมส่วนกันอยู่แล้ว
แม่นต้องคันคือสิไปเอาเสาใหญ่มันมันบ่มันบ่บ่เข้ากันคือคือเสาหน้าบ้านมันก็เสาหน้าบ้านเราก็ต้องแต่งเอาหั้นแหละเราบัดเราเฮ็ดแล้วเราก็เอาเอาปูนมาแต่งมันก็ให้มันให้มันใหญ่ส่ำหนึ่งหั้นนะมันก็สิงามเองคือคือตัวเรือนนี่เราก็ก่อได้บ่แหละเราก็ก่อก่อบวกกันมันก็เข้ากันบัดแหละหั้นนะอ่าประมาณนั้น
อา
มีแต่ <coughs> ตัดต่อไม้ต่ออย่างแล้ว ตัดมาปีนี้
แต่แต่ยังบ่แม่นมื้อนี้เด้อมื้อย้ายเด้อน้องเด้อ
โดยโดย
มามาบอกมาอ่าเดี๋ยวมื้อใดพร้อมแล้วว่าจั่งสิโทรมาบอกก่อน
โดยโดย
เพราะว่ามื้อนี้น่ะสิได้อ่าเดินทางกลับก่อนพี่น้องเนาะมาเข้ามาหาทางตู้โจยแล้วก็สิได้เดินทางกลับก่อนเพราะว่าอ่าทางแม่นุ่นเพิ่นข่าวบ่ดีเด้ทางบ้านเนาะทางแม่นุ่นเพิ่นไปรับลูกชายเมื่อวานนี่น่ะว่าอ่าลูกชายทางแม่นุ่นเพิ่นไปรับลูกชายวานนี้กลับมาบ้านกลับมาบ้านบัดอ่างัวจักไปตื่นอิหยังแหละพี่น้องเนาะมาแล่นมาตำรถเนาะแต่มาตำรถจักรบัดนี้รถล้มบัดนี้พี่น้องเอ้ยเนาะอ้าวว่าอ่าก็เลยว่าสิได้เมื่อก่อนอ่าสิเมื่อก่อนแล้วพาเพิ่นไปซักคือซักยานะเพราะว่าเพิ่นย่างบ่ได้นะมื้อนี้พี่น้องเอ้ยเนาะย่างบ่ได้อ่าปวดแข้งปวดขาว่าซั่น <laughs> โอ้ยมื้อล้มนี่ดีก็บ่ได้เจ็บเดะเนาะมื้อต่อมานี่มันเจ็บนะ
โดย
เป็นจั่งใดนอนหลับอยู่บ่เมื่อคืนนี่เนาะ
โดยหลับ
หลับอยู่เนาะนึกว่าดีใจ
จิกหัวจิกตีนแหละ
ฮะ
ลมมันหนาวเด้
เออหนาวแฮงบ่
โดย
เออบัดยามบัดยามหนาวบัดพออยู่เนาะเฮือนเนาะบัดยามร้อนนี่ก็ห่วยบ่จะอยู่ได้เนาะ <laughs> เออได้หยังกินกับข้าวมื้อนี้
กินต้มไข่
กินต้มไข่เออต้มไข่บ่เอามาให้บ่
โดย
เออ
แล้วก็หมักแตงวานนี้หั้นแหละ
ซื้อซื้อผักมาอยู่ หือ
หมักแตงวานนี้ตำแล้วก็
แซ่บบ่ตำแจ่ว
ต้มไข่โอ้ยสุดยอดแซ่บอยู่
<laughs> เฮ็ดแจ่วปลาแหลกเนาะ
โดยโดย
เฮ็ดแจ่วปลาแหลกแหน่แล้วก็
เจียวปลาแดกแน่
อืมเฮ็ดแจ่วปลาแหลกจ้ำเปิมๆเลยพี่น้องเนาะมื้อนี้ก็ซื้อซื้อผักมาให้อยู่เนาะไปไปเอาย่างไปเอาบ้านเฮาไปเดี๋ยวนั่นอยู่พี่น้องเอ้ยทางบ่พอเพิ่นพอดีเพิ่นอ่าคุยโทรศัพท์อยู่พี่น้องเอ้ย
โดยโดย
<laughs> เออพอดีสร้างมาเดี๋ยวเราจั่งโอ้ลมกันกับเพิ่นเนาะ แต่ว่าเรา
ยังบ่บกอยู่นะ
<laughs>
<laughs> ดินแข็งอีหลี
เออมันมันเจ็บแฮงเนาะ
โดย
เออเจ็บแฮงขนาดพี่น้องเอ้ยใช่ว่ะอยู่ฝั่งนั้นเนาะ อืม อืม นี่ซื้อผักมาให้ ไว้ลวกกินเด้อน้องเด้อ อ่าเปลี่ยนเมนูเพิ่นใหม่นำพี่น้องเอ้ยเนาะ <laughs> เออกินผักกินหยังนำกับกับชิ้นแห้งได้อยู่หั่นเด้อ มักเล่นมักพริกพี่น้องเอ้ยเนาะซื้อมา ไว้ทางน้องเพิ่นไว้ลวกจ้ำแจ่วยามบ่มีแนวกินหั้นนะเนาะ อ่า อ่าโธ่ เนาะถือว่าสรุปแล้วก็สิได้พากัน ยับย้ายออกคือเก่าพี่น้องเอ้ยเนาะเรือนนี่ตูดไปอีกเนาะให้มัน ไล่พื้นที่ที่แบบว่าโอเคแล้วนะเนาะ พอดีสร้างมาแล้วเดี๋ยวเราสิโอ้ลมกันกับช่างเนาะว่าสิ จั่งใดพี่น้องเอ้ยเนาะคือมื้อนี้ทางบ่าวหล้าบ่าวพรเพิ่นก็ อ่าขึ้นมาเนาะจักหน่อยก็เพิ่นก็สิเดินทางกลับคือกันนี่แหละพี่น้องเพิ่นมาเฮ็ด ผักหัวนี่เนาะเอ้อเดินตะนางเนาะก็ทาง งบทางผู้ใหญ่ทางบ่าวพรที่ว่าเพิ่นงบมานี่ก็ถือว่าเอาขอบคุญขอบคุณทางผู้ใหญ่เนาะทางผู้หลักผู้ใหญ่ที่ว่า ช่วยๆกันเข้ามาหลายทางเนาะช่วยๆกันเข้ามาผู้เล็กผู้น้อยพี่น้องเอ้ยคือตอนนี้ก็ทางบ่แสนก็สิเริ่มดำเนินการเรื่องเฮ็ดเรือนเฮ็ดชาน จั่งใดก็เอ้ารอเบิ่งรอชมนำกันเนาะถ้าว่าท่านใดที่ อ่าอยากสมทบเนาะ อ่า สมทบ ในการสร้างเรือนสร้างชานนี่ก็ยินดีพี่น้องเอ้ยเนาะช่วยกันเข้ามาผู้ละเล็กผู้ละน้อยเนาะพี่น้องเอ้ยไปเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ทางบ่แสนสิได้จบคลิปไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะ อ่ารอติดตามชมในคลิปต่อไปอีกเนาะพี่น้องเนาะว่าสิ อ่าเดี๋ยวเราสิคุยกับช่างบัดนี้ในคลิปต่อไปเด้อพี่น้องเด้อสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนแล้วสบายดีเนาะพี่น้องเนาะ